ความจริงผมรู้สึกภูมิใจครับ ที่ได้ว่า มา เรียนเป็นแพทย์ ที่โรงพยาบาล Siriraj ตอนนี้ เพราะว่า Siriraj ให้อะไรต่ออะไรหลายต่อหลายอย่าง ที่สำคัญที่สุดคือให้ความเป็นคนเนี่ยนะครับ ให้รู้จัก คิด รู้จักกระทำ ที่ Siriraj ทำให้เรารู้จักธรรมชาติว่าคนเราเนี่ย เกิดมาแล้ว ก็จะต้องเจริญเติบโต จะต้องไปศึกษาเล่าเรียน ต้องมีงานทำ จะต้องมีคู่ครอง แล้วก็ ต่อไปก็จะแก่เขา นั่นคือธรรมชาติของชีวิต ซึ่ง มันก็จะต้องเป็นอย่างนี้ และทุกชีวิตก็จะเป็นอย่างนี้และเราก็รู้ดีแล้ว เราได้พบ ธรรมชาติของชีวิตเองด้วยซ้ำเวลาเรียน เราได้พบ คนตั้งครรภ์ เด็กคลอด การเลี้ยงดูเด็ก จนกระทั่งรู้เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยอยู่ในมือของเราซะส่วนมาก เพราะฉะนั้นก็น่าภูมิใจว่า Siriraj หรือโรงพยาบาลแพทย์ ให้เราเป็นแพทย์ ที่ดีมาตลอดถ้ามีความคิด อย่างนั้นแล้ว เวลานี้ผมเป็นสุขมากครับ อายุที่เก้าสิบแล้วเนี่ย ผมยังมีความรู้สึกอยู่ว่า คนเราเนี่ยก็มีอย่างเดียวนะ มีที่อยู่อาศัย มีเครื่องนุ่งห่ม มีที่หลับที่นอน ไม่ขาดอาหาร มีที่ถ่ายท้องถ่ายทุกข์ไป ก็นั่นคือความสุขของเราแล้ว จะได้อะไร ความจริงอายุ มากดีแล้วเนี่ย ก็ยัง รู้สึกว่า ยังมีความสุข เขาทุกที ไม่ต้องไปนึกถึงอะไร ในและในชีวิตที่เราผ่านมาเนี่ย เราก็ได้พบทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว จนกระทั่งถึง เกิดแก่เจ็บตายได้ได้พบมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าธรรมดา เพื่อนรุ่นเดียวกัน สำเร็จมาห้าสิบกว่าคน ก็จากกันไปหลายคนแล้ว แต่ก่อนก็บอก